อ่าคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เรื่องทหารว้าแดงนะ นะครับผบทบให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่านะครับเหตุการณ์ชายแดนของเรามันปกตินะครับแล้วก็เหตุการณ์ มันเรียบร้อยดีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นได้ไงครับท่านผบ ว้าแดงมันอยู่ในเขตไทยนะครับล้ำอธิปไตยของไทยนะครับ ชาวบ้านเขาก็รู้นะครับ ชาวบ้านข้ามแม่น้ำไปจะไปหาปูหาปลานะครับเชื้อ พี่น้องชาติไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับ เข้าไปหาของป่าข้างๆท่านว้าแดงมันไม่ให้ข้ามไปเลยนะครับมันไม่เข้าไปหาของป่าเลยครับท่านคิดดูท่านเอาไปคิดดูนะครับ ชาวบ้านบางกลุ่มเขาเดือดร้อนนะครับท่านไม่เดือดร้อนครับผบทบเพราะท่านอยู่อยู่ในห้องแอร์ คนที่เดือดร้อนก็คือทหารชั้นผู้น้อยครับที่อยู่ตามชายแดนครับผมท่านบอกเหตุการณ์เรียบร้อยดีมันเรียบร้อยยังไงครับผม ถ้าว้าแดงเข้ามาในพื้นที่ไทยครับเขาจะมีอิทธิพลในพื้นที่นั้น ทั้งหมดนะครับ ชาวบ้านจะทำอะไรไม่ได้ครับหากินก็ไม่ได้ครับเพราะเขาบล็อกเส้นทางไว้หมดแล้วนะครับผม ท่านทำอะไรต้องคิดแล้วครับท่านผบทบต้องเด็ดขาดต้องชัดเจนกว่านี้ครับผมบอกว่าเหตุการณ์ปกติเรียบร้อยมันไม่ใช่ครับผม ต้องช่วยชาวบ้านครับผม หัวจะปวดพี่น้อง